ตัวนี้เป็นปั๊ม น้ำพุ ปั๊ม น้ำตกนะครับ เป็น ดี ซี brushless นะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปั๊มเล็กๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำตก ปั๊มน้ำพุน้ำล้นนะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะ ตัวนี้ใช้ แปดถึงสิบแปด โวลต์นะครับ อ่า แปดถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้ได้นะครับ แผงตัวนี้เป็นแผงโพลี อ่า สามสิบ วัตต์นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ อ่า ผมก็จะมาต่อกับน้ำพุผมนี่แหละ ระบบเล็กๆภายในบ้านเรานะครับ ในสวนเล็กๆของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอาแผงไปใส่แดดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่า เราต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่เราจะออนนะครับ อันนี้พลังงานแสงอาทิตย์นะ แผง สามสิบ วัตต์หนึ่งแผงนะครับ ทำงานตามแดดนะครับ เราใช้พลังงานธรรมชาติ เราก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละ แดด อ่อนๆ น้ำก็เบานะครับ แต่ก็มีน้ำพุขึ้นมานะครับ ถ้าแดดแรงมาหน่อยนะครับ เห็นไหม นะครับ น้ำก็จะแรงขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็ แดดสลัวสลัวนะครับ ครับ น้ำก็จะแรงขึ้น ครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้า ในน้ำพุผมนะ อ่า เดี๋ยวผมปิดก่อน โอเคนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ผมต่อเข้าน้ำตกผมละนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ระบบเล็กๆภายในบ้านเราใช้ปั๊มเล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม อ่า น้ำพุ ปั๊ม น้ำตกนะครับ เป็น ดี ซี brushless นะ ตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ นี่ทำงานตามแดดนะครับ ธรรมชาติเล็กๆน้อยๆตามมุมบ้านเรานะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟนะครับ อ่า คนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยนะครับ แต่ใช้พลังงานสะอาดนี่นะครับ นี่ครับ คืออย่างนี้ก็ใช้ ปั๊ม ดี ซี brushless นะครับ ปั๊ม เป็นปั๊มน้ำพุนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ใช้กับแผง สามสิบ วัตต์นะครับ ทำงานตามแดดนะครับ ก็เปิดไว้ตลอดเลย ไม่ต้องกังวลเรื่อง ค่าไฟนะครับนี่ เล็กๆน่ารักนะครับ ระบบ เล็กๆก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ